หนึ่งเพื่อนหนึ่ง
สองคนที
โอ้ยยิงอะไรพี่
เออ
เป็นวอลได้ไงวะ
โอ้ย
โอ้
โอ้โดนทุกอย่างเลยว่ะ
เฮ้ยไม่ตายทีอะ
เฮียอะไรวะนะ
นี่
One enemy remaining.
สวย โอ้โหสแกนสแกนยิงให้
Grenade!
เฮ้ยบอลแบบ
Reloading. Spike planted.
เฮ้ย
ว่าแบบจวดๆอ่ะ
จวดอามิติด
Reloading.
สมมติเสาอีกทีนึง
แปด
โคตรสวย
อ้าว Cypher อยู่นี่เหรอ มีกล้องด้วย
วัตถุวัตถุ
เนี่ยเขาสโมกหลังวะเนี่ยเขาสโมกสโมกหลังเอ้ย
โอ้ยลงแหล่งเกินพี่
ไปเลย
Turret out.
เฮ้ยมีนะมีนะวัยรุ่น เฮ้ยผมจัดมาเดี๋ยว มี Cypher นะมี Cypher วัยรุ่น
Grenade! Reloading.
เฮ้ยจะตายอยู่
โอ้เยอะจัง
ตัวตัว เออมีวอลให้วอลให้โอ้
เทเท
เทเท
เฮ้ยเข้ามาแล้วมั้งยินเสียงวิ่งอ่ะ
เออ ไปป่ะซ้ายขวาซ้าย
สามสอง อ้าว
อ้าว
นับไปที่ไหนเลย ยังได้ปาดแล้ว ปล่อยกูนับฟรีเลยเด็ก เหี้ยเอ้ย Cypher เทสนี่แทบแตก แทบแตกสองอันเลย
เฮ้ยโดนเจ็บจัง
Heaven นะ heaven กูบ่มี bro I'm planting
มึงวางข้างในสี่เหลี่ยมดิเอ้ยวาง อืมจะตายเฮีย
ขอบใจ heaven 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 หนึ่ง heaven หนึ่ง
สองคนที
โอ้ยยิงอะไรพี่อุ้ยร้อยเจ็ดครับ Cypher ยิงไม่ตายครับขอโทษครับ
เอาดิ
โคตรลัน
ดูเดิน
โคตรวิ่ง
One enemy remaining.
เอาดิ
เย็ดเฮีย
เห็นไหมเห็นไหม
เห็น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 
heaven ครับ อยู่หอครับ
ที่เช็คหลัง
ดูให้เป็นพีคอยู่ ดูให้พีคอยู่
เอาดิเอาดิหิวจัด เอาดิ พี่ลั่นกันเกินพี่ต้องอย่ามองมันโบดิแต่ก็แพ้หรอก
นิ่มจริงอ่ะ
นิ่มจัด
นิ่มเกินสมองไอ้กาย
โอ๊ย
เดี๋ยวก็จริงอ่ะ
ว่ามองโบงี้
ปกตินี่มันต้องบอกว่าอยากหรือว่าสมูทดิ
ดับในฮาร์ฟดับในฮาร์ฟ
เกินต้องอย่างนี้ดิ
มองโบงี้ เจอกูไอ้สัตว์
ไปไปดิกลัวอะไรไปเลย
ได้ดิพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเบรกให้
เบเบรให้
มันไม่เคยมานะกายไม่เคยดัน
ได้พี่ รับหนีพี่ แอบแตกพี่
กล้องบนซ้าย
กล้องตาตากล้องพังกล้องตายเหี้ยอะไรปิด
ไหนวะ
แบ็คซ้าย
Spike down B.
ตายตายตายเคลียร์เคลียร์
ผมลงจากไอ้นี่ไม่ได้นะมัน
ทำไมมันสูง หรืออะไรโอ้เอลโบพี่ เอลโบครับพี่
ไอ้ของเพื่อนดีกว่าเหี้ยยิงไป
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยมัวแล้ว
Last player standing. One enemy remaining.
My ultimate is ready. Initiated.
เฮ้ยขวา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
Charges.
แจ่มอยู่นะ
เฮ้ย
จริงมันกู้ทันนะแต่ทำไมไม่กู้วะ
เพราะมันไม่กู้ไง
เอาดิไอ้เหี้ยสโมกโบไอโกนะ
Dropping smoke. Satchel out. Here comes the party. Right here. Bomb buddy out.
เฮ้ยเป็นว้าวได้ไงวะ
โอ้ยโอ้โดนทุกอย่างเลยว่ะ
เฮ้ยทุกอย่างเหมือนกันว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เยอะหมดเลยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่มา
โอ้ยเอ้ยแม่งเอ้ย
โอ้
เยอะไปหมดเลยว่ะ
skill ไอ้เหี้ยเดินยิงไปเถอะจบคุย
Team eight.
อะไรเนี่ย
เอาใครคิดเอาไอ้เหี้ย
ได้บองโบกมาไปหัวหนึ่งหนึ่งแต้ม
ไม่มันอยู่ข้างบนเนี่ยเวลาตอนกดอ่ะก็เอาคนข้างบน
หนึ่งแต้ม
มีสมองแค่ลูกเดียวนะ
เราเก็บได้ครบล้าน
Spike carrier down.
บัมดาว
Spike down
ไอ้หัว เดพุชชิ่ง
เฮ้ย
ไม่ตลกอ่ะไม่สนุกอ่ะแม่ง
ไกลขอแวนด้าหน่อยไกลขอแวนด้าหน่อย
โดนเม็ดโดนเม็ดเลย
Can I get a drop? Thanks.
ไม่แต่เขาน้องนะ
ไม่เป็นดาวกาด
เฮ้ยพูดอะไรวะ
เขาน้องนะ
แล้วเขาน้องแล้วกูอะไรเด็กอนุบาลอ่ะ ฮะหลานเลยหรือเปล่า
Placing sentry.
ควาย
แกงไปเพื่อน นี่ไงแพร่มเหรอ
ร้อยหนึ่ง
แพร่มเหรอไอสัตว์
ไอ้เหี้ยยิงไม่ดิ่งเลยกลับไปยิงไป
Reloading.
เฮ้ย
เฮ้ยมึงดูมันยิงกูดี ไม่ให้โอกาสกูเลยอ่ะไอ้เหี้ยโอกาสพวกมึงเยอะมากนะเว้ยเพื่อน
ฟังหลุด
นี่ไงฟังหลุด
ดูเด็ดูเด็
Multiple enemies B.
ดูเด็เพื่อนกูวิ่งโฉบไปวิ่งโฉบมายังไม่ตายเลยนะ แล้วดูมันยิงกูเด็แบ๊ะไอ้สัส
Heal up, squad.
มันติปปี้โบมันติปปี้
Turn down.
เฮ้ยดูดิ
One enemy remaining.
แปดแปดกายกายกายเดี๋ยวบริจาคให้
ได้พี่ขอบคุณครับพี่ ครับอันนี้กูน้อมรับก้มหัวเลยสัตว์
บริจาคยาครับยายามาแล้ว
มีเผื่อไปถึงแม่งเลยครับ
ถึงพ่อมึงเลย
โอ้โหแต่ต้องมีเยอะ
เฮ้ยเอ้า what
วัดเลยเด็
ไอ้เหี้ยไม่ตัวแอมกูหายเลย
Because what dish
แต่มันยิงกูดิ
ต่อคิวต่อคิวต่อคิว
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูคนเดียวพอแล้ว
ลูกผู้ชายไม่มีคำว่าต่อคิว
แค่แค่นี้เฉยดูดู watching watching
เฮียพวกกูนักเลงเว้ยกูเน้นลุมมาตัก
เอามันไม่กล้าดิ
มันบอกคนเดียวโอ้ยกายมึงไม่ไม่มาเลยเห็นไหมเหี้ย
กูเดินเปิดแม่งหมดไซส์อะไอ้สัตว์
เอาเฮ้ยเพชรแม่
Dropping smoke.
เฮ้ยเฮ้ยเฮียนี่สแปม
Placing alarm bot. I want release.
เฮ้ยไหนตู้วะไหนตู้
เอาดีมาดิ
โอ้
หายไปสอง
มาดิมาดิแม่
ต้นซ้ายมา
ความมือซ้ายซ้ายมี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 
หน้าห้องน้ำไซเฟอร์
เอาดิกูที่อะไร
One enemy
มาดิ
ลุม
มันสโมกอะ
นี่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 
ติดนัวเหรอ
มองให้
Enemy spotted B.
เข้าแล้ว
โอ้โห
ต่อจะไปชิด
โอ้โหร้อยยี่สิบกูเอา
Last player standing.
แม่งใส่ทุกอย่าง
เยอะจัง
ไหนด้วยอุ้ยเอาเกิดในโอ๊กเว้ย
อะไรวะ
ก็อ่านชัดดิ
ลูกซองแรงจัง
เหี้ยเหี้ยยิง
แล้วรอดได้ไงนั่นน่ะ
กูเฉย
แล้วรอดได้ไงวะ
คือยิงอย่างเหี้ยเลย
เหี้ยกูรั่วว่ะ
กูผิดอะไร
I know exactly
เอามา
อ้าวแล้วแม่งตายไปแล้วเพื่อน
ข้างบนดูดิรู้จักกันเหรอหรืออะไรเนี่ย
ชื่อโอ๊คไหม
Team A.
อย่าดีกว่าเพื่อนเดโอ
อ่านได้ด้วย
เข้าคอนเซ็ปต์
ตลก
มาดิ
เออ
มาดิสอง
Face your fear.
เยอะเยอะ
Welcome
ไม่รู้เข้าไปถึง back site ยังไงระวังนะ
ช็อตหนึ่งแปดสิบเฟส
Get out of here. Bomb buddy out.
ไม่มีใครเห็น
ไม่เห็นช็อต
No peeking.
ไปคอเลอร์ฮุก้า
อ่า
ลองบีลองบีลองบี
สมมติเพื่อนเราดีกว่า
ได้ได้แล้ว
ไป
สองตัวสามตัวสามตัวปุ๊บ
เลดเลดเอลโบ
Spike planted. Last player standing.
พี่บอดนะ
ไม่ตลกว่ะ
เฮ้ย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 
อย่าตลาดโอ๊ก
กูผิดอะไรวะกูทำอะไรไม่มัน
เปิดชื่อเป็นช่องไงเปิดชื่อให้มันเล่นไง
มีลู่ทางอะก็เลยโดนใส่ซะ
Dropping smoke.
ตัวอยู่ตัวอยู่
นี่โง่
Satchel out.
ลองแท็บลองแท็บโง่เฮ้ยเจ๊ไปกินกู
เอเว่น
รออยู่เพื่อน
สองสามของเขียวของเขียวของเขียว
ตายไปนี่ได้นะ
ไอโบไอโบได้ได้โบได้
ตลกล่าไอ้สัตว์ตกล่า
ได้อยู่ไอโบได้อยู่ไอโบได้อยู่ไอโบ
อาจจะลองได้มันเหมือนได้เสร็จลองแล้ว
เฮ้ยซีทีได้นะเพื่อนระวัง
เฮ้ยลงมาแล้วเอาแล้ว
One enemy remaining.
ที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 ระวังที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 มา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 
Planted. Hawk out.
ล็อกล็อกล็อก
ลบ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 
นี่ไปไงไอ้เหี้ย
เอ๊ะมันยิงผมไม่ได้ได้ไงจะ
ได้
ไปเลยหน้าเฮีย
ไอ้ช็อตเดินได้
บอลมันอยู่เลยเฮีย
ไอ้บอมอยู่ข้างหลังเพื่อน
อ้าวตายควาย
เเลยนี่เลยนี่
โดนติด
โดนกัด
ไปเป็นตายทีอะ
Hold my copy.
เฮียอะไรวะนะ
ไอ้บอมอยู่ข้างหลัง
One enemy remaining.
สวย
ที่นี่ถือออฟมือ
Grenade.
ตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย
เฮ้ย
ไปหวา
เฮ้ยเฮ้ย
สามสิบ
หาย
Last player standing.
หายแล้ว
Spike down B.
I have the spike.
ว่าจบไป
Dropping a
ก็คนนี้วางอะไรไม่ได้แล้วด้วย
โอ้โห
โอ้โห
เพื่อนกูไปแล้วพูดเล่นหวังได้หวังได้
ไอ้ โอ้
Grenade!
อืมโอ้ไอ้สัตว์เอาอีกป่ะอีกตัวป่ะ
Get eyes
สโมกหน่อย
ขอบคุณมากขอบคุณมากขวาหนึ่งขวาหนึ่ง
โอม
ตัวสอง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 ตัวซ้ายขวา
ครบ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 มองแล้วเพื่อน
One enemy remaining.
กูพิมพ์ทันไหม
Defenders win.
Okay, take a break, guys. Smells like victory.
จีจีโอ๊ก ง่ายเหมือนแม่
ดู
เกินแล้วพิมพ์ไม่ทันไอ้สัส
เอาให้ผม assist หนึ่งเชี่ย